จานพันยิงลูกนี้ ตามคานออกไป เจ
Subscribe to my channel.
กัด มาที่บาส บาสเลี้ยงบอลขึ้นมา กลางหายไปไหนหมดบาสบอกโอ้โห กลางไปไหนหมดครับเนี่ย เจ
หาช่องให้ไม่เจอ
เปิดไปตรงนี้โอ้โหกัดบอกยังทันยังทันใช้ความใหญ่โอ้พุ่งออกไปข้างนอกเลยครับผม จานพันเปิดเข้ามา บาสเตะไม่ได้ ตั้มตกบอลมาแล้วตั้มพี่ตั้มตั้มยิงลูกนี้เรียบร้อยพี่ตั้มพี่ตั้ม หมดเวลาแล้วเหรอยัง
อะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเยอะได้ดิ
อีกตั้งเยอะ กลางหายกลางหายใครเป็นกลางหน่อย มาได้บอล ออกมาที่เจ เจขึ้นมาบัส ออกซ้ายไปที่มี่ จับบอลลั่น ที่จานพันจานพันมองทะลุขวาไม่มีใครตียังไปได้โอ้โหตีบอก
สายสุด ต้นเกมต้นเกมต้นเกม
ฟิตเหลือเกินฟิตเหลือเกินตีบอกฟิตเหลือเกิน
ต้นเกมต้นเกม
ตีเปิด
เฮ้ย
จานพันยิงโอ้โหชนคาน เจทำไรพักไหล พักไหล จำได้บอลอยู่ ออกมาบาสยังสกัดบอลไม่ได้ หลังไปต่อเอาต่อจับบอลลั่นนิดนึง โอ้ที่โก ตั้ม มาที่พี่ตั้ม ตั้มเปิดออกซ้ายมาที่จานพัน จานพันดูเพื่อนอยู่โอ้ไม่รู้กันรุ่นนี้ไม่รู้กันกัดบอกใช้ความใหญ่บังไว้ก่อน
เก็บกินนิ่มเก็บกินนิ่ม
วางกระชากไปวางกระชากไปวางกระชากไปมาโดนเบียดไว้เรียบร้อย ใครกินแหนมมาปะเนี่ย
เมื่อกี้เรายิงเข้าสองลูกไม่เหรอ
ลูกเดียวลูกเดียวพี่โบลูกเดียว
ผมต้องขอดู replay แล้ว
เฮ้ยดูดิเพลงแล้วเหรอยิงลูกนี้โอ้โหนิดเดียว ต่อเปิดลูกนี้ จานพันคืนกลับมาตีจับบอลไว้ เลื่อนไล่ไปนึงบอลได้ บอเบิ้ลไปพี่ตั้มหลุดเลยครับลูกนี้ ตั้มจึกยักยิงหูเบาเกินไปตรงนี้บทด้วย ไม่เข้าไม่เข้า
ออกข้างออกข้าง
ทางซ้ายบาส เพื่อนสมญานขวาเจ ส่งมาสวยสวยครับตรงนี้โอ้โหทำทำชิ่งได้สวยเลย เออ บัสโอ้โห มันต้องอย่างนี้เราไปจับหลายจังหวะมันไม่ดี
เข้าไม่ได้วันนี้หนึ่งสองหาย
เออถ้าต้องหนึ่งสองใช้ความเร็วสู้เอามันไปทำแรงมาแล้วนะไอ้เจ
<laughs> เรียก
ให้เพื่อนส่งยากเข้าไปใหญ่
แกเรียกว่าเข้าสูตร
ไม่ใช่จะทำอย่างนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนจุดตั้งเตะ เนี่ยไม่ขวางเพื่อนทำไมอ่ะ
เสียตัวอีกตัวนี้
จานพันได้บอลจานพันจานพันเดี๋ยวบอลนิดนึงถึงบอกว่าตี ตีขึ้นบอลไว้ตีล็อกไปสวยแล้วตรงนี้ตียังได้ตีแทงทะลุช่องตรงนี้โอ้โห้
โอ ยกัดเลย
กำกึ่งไปหน่อยตรงนี้
แต่ช่องสวยแหละ
ช่องดีครับตรงนี้ กัดออกมาทางซ้ายบาส บาสเปิดข้ามมาตรงนี้ต่อตัดไม่ได้ต่อตัดบอลไม่ได้ต่อก็เปิดให้พี่ตั้ม
ออกไปครับ
ตั้ม แทงมาทะลุแล้วทูจันพันธ์ตรงนี้โอ้โหเข้าซ้ายเหลือเกิน
โอ้โห โดนปลายปลายบางๆ
บาส วันนี้ม่อนโอ้ม่อนหายไปเลยตรงนี้ม่อนหายไปจากเกมเลย ตั้ม ยิง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ใกล้เคียงใกล้เคียงตรงนี้มีหลอก
ตรงนี้ใกล้เคียง
สิงโตล้ำ
ก๊อตไอ้กะกัดส่งมาที่เจ เจโอ้โหส่งบอลนี้เบาเหลือเกินตีได้บอลตีตอกลูกนี้จานพันหลอกล้าน
ๆ ถึงอยู่ถึงอยู่
ย้อนหลังไปนิดนึง ยังทัน
ปั้นใหม่ปั้นใหม่
ส่งให้พี่ตั้ม จะเปิดมาตีลูกนี้โล่งๆโอ้โหยิงเข้าตรงตัวโก
ตัวใหญ่ประตูใหญ่
ท็อปเปิด ยาวมาให้มอน มอนกระชากไปแล้วมอนกระชากไปแล้วสอง มอนยังได้อยู่ มอนดึงออกหลังไปแล้ว ได้ลูกเตะมุมไป โอ้ทีมนี้บุกทั้งทีมอีกแล้วบุกทั้งทีมอีกแล้วบุกทั้งทีมอีกแล้ว เปิดเจโอ้โหมงคืนมา ต้องเก็บบอลไม่ได้เปิดออกซ้ายมาจานพัน จานพันโว้ไปไปไปมีจับบอลไม่ได้โว้ตัดบอลไม่ได้ นี่จะพังไม่ทันเลยชื่ออะไรวะเนี่ย ตีเปิดมาจ้ำ ทะลุมาพัน พันรอบอลอยู่ รอคนรอเพื่อนพันเปิดมามีตัดบอลไว้ไอ้บาสตัดบอลไม่ได้ตั้มได้บอลอยู่ตั้มกระชากไปแล้ว พันยิงลูกนี้โอ้โห
อือหือเซฟเหมือนกันไม่เซฟเหมือนกัน
บาสได้บอล มีเปิดมาพี่ต้อม ยังได้พี่ต้อมได้บอลอยู่ มันยังได้เอาเชียดอะไรเนี่ยบาส บาสออกเข้ากลางมามี่มี่เปิด กัดลั่นไปตรงนี้ต้อมยังได้อยู่ตรงกลาง
เอาละสี่
ลงเลยพี่ต้อมบอกกระชากไปแล้วออกขวาพันจับมันมัน
ต้อง ต้องแล้ว
โอ้โหยิชนคาน ตีเก็บบอลได้ ส่งให้พี่ตั้ม อ้าวลูกนี้บาส มอนมาแล้ว
น้องน้อง
มอนกระชากไปแล้วมอนยิงลูกนี้เรียบร้อยม่อนม่อนม่อน
เว้ย สามนาทีสามทีสี่สิบ <coughs> นิดเดียวหลุดนิดเดียว
โดนจังหวะโต้กลับลูกเมื่อกี้จำได้บอล ขวาพัน ถึงหลังให้พี่ต้อม เบิ้ลมาเอาติดที่ม่อนม่อนล็อกลูกนี้มันยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน จำ จำ ทะลุมาตีโอ้โหยังติดขาอยู่จานต้อมวิ่งมายี่โอ้โหชนเสานอก ชนเสาสนามอันนี้ก็เรียกเสาสนาม
เขาเขาหลักเขาใหญ่มันเลย
มี่ มีเปิดก๊อตเอ้ยกัดเฮียเฮียผิดเลยกัดใจใช้ความใหญ่ใช้ความใหญ่ มี มีล็อกได้อยู่ มีเปิด ม่อนแล้วม่อนม่อนโอ้โหสวยแล้วนี้เรียบร้อยม่อนยิงประตูที่สอง ยิงไปตาม มาให้ตี ตีพยายามล็อกโอ้โหบาสยังเกิดไม่ได้เจ ออกขวามาที่บาส เอ้ยยังไม่ได้ยังได้อยู่กัดบาสกัดบาสตีเต๋อ เออกลับไปที่เจ โอ้โหผมเดี๋ยวภาคไอ้เหี้ยจะลืมถ่าย ลูกนี้ ม่อนว่ายังไงต่อยังบังไม่ได้ที่พี่ตั้ม ออกขวาไปอาจารย์พัน แต่คือพี่ตั้มอีกทีหนึ่ง พี่ตั้มแทงนะตีตียังเล่นความบอลอยู่ ส่งให้พันติดที่มี่ ออกไปแล้ว จำ ทะลุมาพี่ต้อมลูกนี้โอ้โหยิงลูกนี้เน้นด้วยลูกนี้เน้นด้วย
ได้จบแล้วโอ้โห สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งจริงๆไง
โอ้ยกเซฟไปได้ ต้อมเปิดลูกนี้พี่ตั้มพักเข่ายิง
อื้อหือ
เข้าไหมเข้าไหมมาไม่ทัน
ด้านข้างด้านข้าง
เข้าข้างเข้าข้างสองหนึ่งสองหนึ่งอยู่
เขียวนำเหรอ
ดำนำ มาแล้วนี้โอ้โหเดียว
อืม
ตีตัดไปได้
โดนแข้งสูงโดนแข้งสูง
ทีมบ๊วยเลยเว้ยไอ้เหี้ยเจนมาตารางบ๊วยเลยเว้ยผม
สมอง
นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ยังไงยังไงบังกันทำไมบังกันเพื่อ <laughs> จะหลอกหลอกกันทำไม
แล้วแมตช์หน้าผมไม่ชนะเขียวน่ะ บ๊วยเลย
ได้อยู่ครับผมตั้ม ฉากไป อ้าวลูกนี้หลุดไป เจยังไทยเจยังไว
พี่ตั้มเขามองหาฝั่งนี้แต่เราลงมากินน้ำ
อ้าวเฮียอาจารย์พาเรามากินน้ำเฉยออกมาไม่บอกไม่บอกไม่กล่าว
คือว่าพี่ตั้มเขามองหาใครวะ ถ้าเรามองไปไม่มีเพราะตีมันอยู่อย่างนี้
ต้อมเตรียมเล็งแล้วเปิดเอายังไม่เปิด เปิดยังไม่เปิดเปิดแล้วก็มาติดใช้เลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ม่อนม่อนแล้วม่อนกระชากม่อนม่อนใครสกัดม่อน ลงไปนอนแล้วหนึ่งดอก บาสยังได้บาสเขาเข้ากลางยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าเจ็บเป้าม่อนเจ็บเป้า
อ๋อล้มเออล้มเอง
เหยียบบอลเหยียบบอล
<laughs> ก็หยอกหยอก
ใครกัน เปิด
เฮ้ยถึง สิบวิ
พี่ต้อมยิงลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกอยู่ อาโนติดบล็อกมีเปิดยาวนี้กัดบอกไม่ไปแล้วกูเหนื่อยหมดเวลาการแข่งขัน
Subscribe to my channel.